บัดนี้ อัน ที่จริง คนทางไกลเขาอยากให้เราได้ดี แต่เราเด่นขึ้นทุกทีกลับฟังนะเขามันใส จงทำดีแต่อย่าเด่น จะเป็น ภัย ไม่มีใครอยากเห็นเรานั้น เด่นเกิน จะเลื่อนพรคุณโยมทาน ศรัทธาโยมทุกทุกทานพวกกันโยมทุกทานมาฟังข้ากูเอ่ยก่อน จังหวัดไตรรัตเจียวศิลำคา มหาคุณ อาภิวันละทาคนละเคืองกุลละจำบุญยามเมื่อใจ ข้ามองคุณอย่ามัวเมาเอาเลียวอัง โยพุทธรัตตานังกันธรรมรัตตานังกันสังฆรัตตานังขึ้นใส่หัวเกียรติเก่าความเศร้าให้สวงหาย ห้องบดีสวลายอย่ามายองยองลัก ยี ตอกให้พี่รับวันมันรับหมูเกกองลานอย่ามาพรอย่ามาพออย่ามาโศกอย่ามาสั่งอย่ามาเยี่ยมอย่ามา มองอย่ามาสิ่งใดเลวพระคุณแก้วให้รักษา พุทธโคนอลาคือหานอสุมเสียงผู้สว่าง ธโมขยานทางมุมละจากตม นกของเปื้อนจิริสาบนฟ้าหอ ลาบงมันเสียกปอ สลัดตัวออกได้ตัดสลูไปเลี้ยวเสียกระอู อาภิวาทกับจ้องกันบอกบงจะถึงตัวพากุกุสันโคคือไก่คำนำกาเกาะให้มาสู้ขาอาตมาผู้เอื้อนเอวกะโคตรนานาเกียวกะคุณตือเตียวอัดนั้น กัดสโปวานันดอกคือเต่าผูกเฮียนปองก็ไข่เลี้ยงเล่มองลักผาดเวเสลมผักโคดมงัวกองสีน้ำปองปองให้ผ่านอาริยะสีอานคือว่าน้องกุลามให้มากุม เมน เหลี่ยม กู เออในตอนนี้กาเสียนมาเขาจะอับสำลาน เขาท้องเรื่องกะเดียงก่อนต่อสอนให้โยมได้ ดอกลาฟัง เชิญฟังกันสดับเรื่องบ่เปลืองทุนกำหอ ขอเชิญเมียขอเชิญพ่ออวกไก่ขี้เละน้องมาฟังเรื่องที่หินตรอง ขอเอื้อนคนเป่ารอง มาฟังเบิ่งกติธรรมย้ำไปตามคำสอนพวกงูเฮาดอกวังทาง มานพเอ้ยคำอ้างเปิดกระจ่างดอกคำสอนพ่อแม่สอนกระจดจำเตียบ่ทำน้ำด้วย สวยกันลาที่นี่กูได้ดีกูได้สัว พอออกตัวตั้งแต่ต้นคนเฒ่ากูนั่งฟัง พอมีบอกบอกยับยั้งขอบว่าในว่าจะลายเท่าสิตาย พอเฮียงกันสั่งสอนบ่มีแล้ว อันว่านี้กันคนเฒ่าเตือนเกิดมา มีแต่จมกูหนึ่งปากกูหนึ่งเว่า คือจัง ลูกนี่บ่จักหูดอกหีดของ หาว่าคอยเด็บมักยองอวดเก่งเกินตัวรู้อยู่ตัวคุณนกก็มีตัวนกซ่อนไว้ อภัยเดือกะยุมเจ้า อภัยเดือยุมเท่าผู้มาฟังอย่าฝ่าว่ากุลลาบุตรความที่ดากูที่ดียาสะเฝ้าเทียงโตกว่าเมตน ดีลือสัว ลูกลูกมาตั้งแต่ต้น จนตาลอดกกไป เต่าที่ตายพอเฮงกันสั่งสอน บ่มีเลว อ้าวเดี๋ยวนี้ใครก็คงรู้คุณมิดามันดาเกินกินคุณกันบอกสั่งคำว่าคุณลูกรู้แล้วแต่นอทองดอกเมบมา ประเดี๋ยวคอยสิเกิดบาอย่ามาว่าสาตายายอันโลกช้อยคือตัวผมกันรู้ดี มาพอแล้ว นะ เดี๋ยวสิตีกกแข็ง เดี๋ยวสิตีกกแข็ง
หยุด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 
หยุดยังอ่ะ
ตีกกแขวผู้ใดลูกหลานเดี๋ยวนี้
ตีกกเขียวคุณมันว่าว่าฟังนี่แหละผู้ใดมาเถียงของตีกกเขียวไปตะพึดตะพื้อแล้ว
พอกำลังนั่งงกนั่งงากอยู่เมื่อกี้ที่ยินว่ากกแขวตื่นมับอันหนึ่งตกอกตกเก็บใบบางแขวเนี่ย
อ๋อเขาบ่ได้บงซื้อเจ้าบ่ได้บงซื้ออีเมเจ้าสิเดือดร้อนก็แล้วแต่เธอละมองหันน่ะ
โอ้ย บ่บงกะสร้างตุลาถอนสักคำนี่มันเป็นตาเว่าดอกตีกกแขวตีเขินไม่แต่ผู้เฒ่าผู้โถนี่พอไม่ได้แม่ได้เดี๋ยวเนี่ย
ถอนบ่ได้ บ่บ่ถอนบ่ได้ คันถอนมันเป็นงึกงึกงักงัก
นั่นไปหันอีกละเอ้า
คันบ่ถอนก็สวงวะสวงวะรถเจ้าสิมาสวงใต้เจ้าของถึง เดี๋ยวสิตีกกเขียวเหนียวมีหน้ามันนาเกินเป็นคนกันปากมากอยากอยู่ดียาสลิบุญคอยหาเลี้ยงกับว่าบุญ อยู่ดีๆยาสาบุญ เว้าขึ้นลูกเจ้าของเองเก่งเก่งเข้านาทีแม่กอบเมกยัง สั่งคือบา คนกูฟังอยู่ในนี้คือเมียกันหรือว่าบอศาสตร์มีเมียกันโซ หรือพวกเจ้าเป็นจังสีอยู่ในนี้มีจี ค เนี่ย เอาในตอนนี้ผู้เป็นลูกเป็นเต้าเขาก็เปิดในมังเมน เห็นเลยยัง คน ฟังยาสะเป็นคือนี้ หยุดสะทีเรื่องในเสาไว
หากินเลย้ มันไปโก้แห้งปัญญาเหยียบหลุดมือหลุด
เม่นหยังอีกเกี่ยวขึ้นยากเทีเดียวนี้
อาปาเคแม่เจ้าภาพมันไปซื้อมาให้เหยียบหลุดมือนี่มัน
เอาอาปาเคที่เกี่ยวหยังกับข่อย
ค่อยๆบอกค่อยจาง เอ้าบอดได้แล้วยาแก้ไอเพิ่นว่านี่ยาแก้ไอขนาดแท้ว่าสั้น
นี่แต่เรื่องยากเดี๋ยวหยุดกะแห้งโพดจริง
ว้าตกอกตกใจมาเด้อคนเด้
เอาไหมคัน
มามามา
ฟังเด้อคันมันบ่พอดีกับบอกเนี่ยล่ะ หยุดสักทีเรื่องความเศร้า
นี่นกก็เปิดไปให้พวกเราก็ได้ไปสิได้ยินน้ำ
ค่อยพูดดิ
มาให้มันพอดีมันพอดีลูกหลานมาชิมาปฏิปทาหูจักบ่เดี๋ยวเนี่ย
บ่
เว้ยจักจังไดดอกเว้ยแห้งก็แห้งค่อยก็ค่อยโพด
หยุดสักทีทั้งคอย ให้มาอ่อยกะบ่อยู่ มี แต่ว่าทั้งครัวบ่มีเหลือ ว่าสิยานบ่เคยยาน แม่นละอ่อนละกู